สวัสดีนะทุกคน อันนี้นะทุกคนคือเราจะต้องบรรยายว่าอะไรดีอะก็ตามที่เห็นนะทุกคนก็คือเหมือนกับว่ามีคนมาทำความสะอาดที่บ้าน แล้วคุณเขากับไมเคิลเนี่ยก็ดูอะไรสักอย่าง ส่วนเจมส์นะทุกคนก็เหมือนจะทำตัวเป็นสายลับ ก็ทำอะไรไม่รู้ด้อมๆมองๆ แกล้งมากวาดบ้านนะทุกคน แต่ว่าเหมือนจะมาสืบความลับอะไรสักอย่าง ว่าเขาทำอะไรกัน แล้วนี่นะทุกคนคือไอซ์อะจองตั๋วเครื่องบินให้คุณเขาไปพักผ่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคุณเขาจะได้ไปประเทศอะไร
นะคะ ก็เลยจะพาพี่นิกกี้ไปเที่ยว พี่นิก
ได้เวลาไปหาสาวแล้วเว้ย
มีรางวัลมาให้พี่นิกกี้
ทั้งเดือนไม่ได้พักเลยเดือนหนึ่งนะ
6 โมงเช้าถึง
6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับไม่ได้พักเลยนะครับแล้วผมดูในตารางมาแล้วนะครับไอ้น้องรักล็อกไว้ให้ผมแล้ว 4-5 วัน
ใช่
ต้องให้ผมเนี่ยได้ไปบ้าผู้หญิงอีกแน่
ใช่
อันนี้ผมรู้เลย
ถือว่าเป็นรางวัลของพี่นิกกี้
วันนี้วันที่1
ใช่
พี่กลับวันที่5
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว4 โมงของวันนี้พี่ต้องออกแล้ว
โอเค3 คืนก็ต้องมีนะไม่โซก็โตเกียว
พี่นิกกี้คิดว่าพี่นิกกี้จะได้ไปประเทศอะไรคะ
ญี่ปุ่นแล้วกันไปหาผู้หญิง
เฮ้ย
ใบว่าประเทศนี้พี่นิกกี้มีวีซ่าอยู่แล้ว
พี่มีวีซ่าอเมริกาอังกฤษพี่มี
อ่า
ญี่ปุ่นไปได้เกาหลีไปได้
อ่า ค่ะ ก็คือเป็นประเทศที่พี่นิกกี้อยากไปอยู่แล้ว ก็คือประเทศที่พี่นิกกี้ได้ไปก็คืออินเดีย
อินเดียไปไม่ได้มันต้องใช้วีซ่า
วีซ่าอินเดียทำให้แล้ว
ทำให้แล้วด้วยเดี๋ยวนะกูทำงานมาเดือนหนึ่งกูไม่ได้นอนเลยกูไม่ได้ว่างเลยกูว่าง3
ใช่
วันให้กูไปอินเดียบ้าปะเนี่ยตังเติงอะไรก็ยังไม่ได้แลกมาเลยน้องเอ้ย
ค่ะ อันนี้แลกเงินเรียบร้อยแล้ว
และให้แล้วด้วย
ใช่แลกเงินเรียบร้อยแล้ว
ไหนดูดิ
แล้วก็พา
กูดูสิเงินอินเดียไม่เคยจับเลยกู เฮดูเฮ้ย เฮดูเฮ้ยมหัตมะคันที
ใช่ค่ะที่สามารถใช้ได้เลยพี่นิกกี้ไปที่ใช่เต็มที่เลยให้หมดปึกนี่เลย
ให้เต็มที่เลยเหรอ ฟังพี่ไงเหรอ ฟังกูเลยกูต้องไปใช้นี่อีกไปเมืองอะไรเนี่ย
ไปมุมไบค่ะ
แล้วใครไปกับพี่บ้างเนี่ย
ไม่มีพี่ไปคนเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร
ไปคนเดียวก่อนด้วย
ใช่ใช่พี่ไปคนเดียวก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้อะให้มีคนตามพี่ไปแต่ว่าพี่ต้องไปลุ้นหน้างานอีกทีนะว่าใครจะได้
ว่าใครได้ไป
ใช่
ไปคนเดียวก่อนนะครับ1 วันกับมีเงินแค่ 20,000 บาทในมุมไบ
20,000 บาทนี่คือทั้งทริป
ทั้งทริป 20,000 บาท
ใช่ค่ะใช่20,000 บาททั้งทริปนะคะ แล้วพี่ก็ต้องไปดูอีกว่าหน้างานอะมีกี่คนที่ไปกับพี่แล้วพี่ก็ต้องใช้ให้ได้แค่20,000
มัน
บาท
โอ้
ค่าโรงแรมก็หมดแล้วพี่20,000
โรงแรมจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วโรงแรมจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วโรงแรมเกิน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 เซนซิทีฟเกินเอามา
ใช่
อยากให้ผมไปทำอะไรที่อินเดีย3 คืน 4 วันคอมเมนต์มาใต้ TikTok นะครับของใครเป็น top comment นะครับผมจะทำให้
แล้วนี่ทุกคนก็คือได้ตั๋วแล้ว จะออกเดินทางแล้วนะทุกคน ไปอินเดียคนเดียวชิวๆ แล้วรอบนี้ก็คือนั่ง eco นะทุกคน
What?
แต่ก็ใช่ว่าจะไปคนเดียวนะทุกคน เพราะว่า มีวลิตนัดแล้วก็หินตามมาทีหลังด้วย แล้วนี่ก็คือคุณเขามาถึงที่อินเดียแล้ว รถไปรับเนี่ยคล้องพวงมาลัยให้คุณเขาเหมือนสอสอเลยทุกคน แล้วห้องพักนะทุกคนคือสวยมาก น่าอยู่มาก วิวข้างนอกก็คือสวยมากทุกคน แล้วตอนกลางคืนนะก็ไม่พลาดเลย คุณเขาก็ออกไปนั่งเล่นชิลๆตามภาษาหนุ่มโสด
Hi, hello, hi. Nice to meet you.
ส่วนอันนี้นะทุกคนคือย้อนไปเมื่อวานที่คุณเขาไปงานที่เมกะบางนา
I want this, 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 I want this. ปีนี้นะครับเป็นปีที่ทำงานนะครับเยอะที่สุดนะครับ1ปีนะครับทั้งปีเนี่ยไม่ได้ช้อปปิ้งเลยก่อนหมดสิ้นปีนะครับเดือนตุลานะครับขอช้อปปิ้งสักล้านหนึ่ง Bagnifique เขามีงานลดราคาอยู่นะครับ ใครที่เป็นขาช็อปเหมือนผมห้ามพลาดนะครับ Bagnifique Mega Sale ลดสูงสุดถึง 80% นี่คือที่สุดของงานเซลล์แบรนด์เนมแห่งปี ยกระดับการช็อปให้พิเศษกว่าที่เคยเซอร์ไพรส์ไอซ์ดีกว่า ผมจะให้แวนคีปไอซ์ดีกว่าอันนี้ถือว่าเป็นโบนัสได้นะครับตรงให้ลองก่อนนี่ได้แต่ต้องโชว์ฝั่งดอกมานะฝั่งดอกมา น้องไอซ์นี่ถือว่าเป็นน้องสาวที่น่ารักมากพี่ถือว่าเป็นของขวัญ ได้ของขวัญนี่โชว์หน่อยนี่ มึงไม่ต้องอิจฉานะไอ้เคิลหน้าอิจฉาออกแล้วทำไมหน้าอิจฉามึงออกวะมึงอย่าอิจฉาเขาดิ ห้ามพลาดนะครับลานกลางห้างเมกาบางนา30 กันยายนถึง 6 ตุลา
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย